ละสังโยชน์สามได้จะเป็นพระโสดาบัน มันก็เป็นแนวทางสู่นิพพานนั่นเองยังทำเบื้องต้นไม่ได้อ่ะอาตมาก็เลยไม่พูดถึงไง อย่างมหาวิเลิศบอกว่าเนี่ย มันเป็นเบื้องต้นเข้าสู่นิพพาน แต่เบื้องต้นจากละสังโยชน์มันก็ใช่ถ้าลองละละสังโยชน์ได้เนี่ยจะเป็นพระอริยบุคคล เป็นโสดาบัน สังโยชน์สาม สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาสนี่คือหนทางสู่นิพพานที่มหาวิเลิศ บอกว่าเป็นเบื้องต้น แต่เบื้องต้นจริงๆอ่ะอย่างที่อาตมาบอกอาตมาเริ่มมาจากศีลสมาธิปัญญาเพราะพระองค์ เริ่มจากตรงนี้จากปัญจวัคคีย์ เห็นไหมบางทีเอ๊ะโยมทำไม พระถามจึงตอบไม่ได้ โยมตอบเรื่องศีลสมาธิปัญญานี่แหละได้ทุกข้อแหละ คือมันเป็นเบื้องต้นของการกำจัดกิเลสไงกำจัดกิเลสได้ เนี่ยความโลภความโกรธความหลงอย่างหยาบเนี่ย สังโยชน์สามเนี่ยมันมันเป็นสมุจเฉทประหารถ้าเป็นพระอริยบุคคลโสดาบัน แต่ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยถ้าเราข่มได้มันก็จะเป็นเบื้องต้น ของการกำจัดนิวรณ์กำจัดนิวรณ์คือ สมาธิมันจะมีกำลังพอศีลมีกำลังแล้วสมาธิมันจะมีกำลังสมาธิมีกำลังมันก็กำจัดนิวรณ์ได้ นิวรณ์คือกิเลสอย่างกลางกิเลสอย่างกลางก็คือความโลภโกรธหลงนี่เองที่มันเป็นตัวใหญ่ๆเรียกว่านิวรณ์กามฉันทานิวรณ์ พยาบาทนิวรณ์ถีนมิทธนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์อุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์ นั้นมันเป็นกิเลสอย่างกลางทีนี้โยมยังไม่รู้อะไรเลยอ่ะอาตมาก็ต้องบอกเบื้องต้นเน้นแต่เบื้องต้นเองศีลสมาธิปัญญา โยมทำศีลให้มีกำลังกำจัดกิเลสอย่างหยาบให้ได้ก่อนแล้วก็กำจัดกิเลสอย่างกลางด้วยสมาธิพอสมาธิมันนิวรณ์มันสงบแล้วอ่ะทีนี้ปัญญามันจะเกิดมันจะพิจารณา กำจัดกิเลสอย่างละเอียดได้ที่มันพร้อมที่จะเกิดขึ้นดังนั้นเราไม่ต้องไม่ต้องรู้เยอะ โยมบางทีบอกเอ๊ะที่นี่ไม่เห็นสอนอะไรเลย อาตมาเรียนมาเยอะแยะสวดมนต์สวดเป็นเล่มๆเรียนมาหลายปี แล้วก็เรียนจริงๆอ่ะแต่ทำไมสอนอยู่แค่นี้เพราะประโยชน์มันเกิดอยู่แค่นี้แหละถ้าโยมทำได้แค่นี้โยมเอาไปรักษาศีลได้วันนี้อานิสงส์มันเกิดวันนี้แหละสีเลนะสุขติงยันติมันมีอานิสงส์วันนี้ โยมบางที เข้าวัดมาเป็นสิบปียี่สิบปีก็ยังโกรธอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะโยมอะไรรักษาศีลไม่เป็น แม้แต่ศีลกับสิกขาบทโยมยังแยกไม่ออกท่านจะนับหนึ่งตอนไหนนับตอนที่ละสังโยชน์หรือ หรือจะนับหนึ่งจากตรงที่เราเริ่มตั้งแต่เราตั้งใจรักษาศีลควบคุมอารมณ์ บางที คนคิดว่าเออนิพพานเนี่ยมันง่าย พอพูดถึงนิพพานเนี่ยพูดถึงอ่ะมันง่ายแต่ทำเนี่ยมันยาก นั้นแนวทางเพื่อจะไปสู่นิพพานเนี่ย มันมีอยู่ตลอดแหละแล้วจะจับว่าตอนไหนเหมือนกับโยมอยู่กรุงเทพอ่ะ โยมจะมา ชลบุรีอ่ะ โยมจะไปพักอยู่ตรงไหนก็ได้หรือโยมจะไปเริ่มนับหนึ่งตรงไหนก็ได้ อย่างเราอยู่ชลบุรีจะไปกรุงเทพเนี่ยเราจะนับที่ไหนนับหนึ่งที่บางนามันก็ได้ จะนับหนึ่งที่บางปะกงก็ได้ บางทีมันมีรายละเอียดปลีกย่อย เราจะเริ่มต้นตรงไหนเท่านั้นเองเกิดความเข้าใจ ทีนี้ โยมไม่รู้ทั้งหมดอ่ะ พอได้ยินได้ฟังแล้วมันก็จะ หลงอ่ะดิ หลงคือมันไม่รู้ไง ว่าเนี่ยมันมันเกี่ยวเนื่องกันยังไง พระพุทธศาสนาเนี่ยเมื่อเข้าใจแต่อย่างเดียวกันแล้วอ่ะ อย่างที่อาตมาบอกว่า เข้าใจปรมัตถธรรมแล้วเนี่ยมันจะไม่เถียงกันเพราะมันมีเป้าหมายอันเดียวกันแต่เราเทียบมาว่า เราจะเริ่มต้นที่ไหนจับจุดตรงไหนมามาประพฤติปฏิบัติเหมือนกับที่สาวกของพุทธองค์อ่ะพุทธองค์บางคนเขาทำฌานได้แล้วอ่ะ พุทธองค์ก็ไม่ไม่พูดถึงฌาน พุทธองค์ก็มาต่อยอดให้เลย อย่างพวกชฎิลเนี่ย ชฎิลสามพี่น้อง ทำฌานได้แล้ว คือเขาบำเพ็ญตตบะตบะคือฌานนั่นเองตบะคือสมาธิเพ่งเผากิเลสนี่พุทธองค์ก็แสดง อาทิตย์อนัตเลยแสดง โทษของความเป็นของร้อนอะไรเป็นของร้อน ความโลภความโกรธความหลงนี่เองเป็นไฟ ราคะคิโทสักคิโมหคิ เห็นไหมเนี่ย นั่นจะนับหนึ่งตรงไหนแล้วแต่พื้นฐานเนี่ยใครมีพื้นฐานแค่ไหนพุทธองค์ก็ต่อยอดเลยเคยบำเพ็ญบารมีมาขนาดนี้แล้วก็จะต่อยอดให้เลย อย่างพระพาหิยะ อย่างพระพาหิยะพระพาหิยะนี่พุทธองค์เรือแตก ไปค้าขายแล้วเรือประสบมรสุมก็เรือล่ม แตกกลางทะเลก็ไปติดอยู่ที่เกาะ ไปอยู่ที่เกาะก็ อยู่ในทะเลหลายวันก็ไม่มีอะไรเสื้อผ้าก็ไม่มี ก็ไปเอาเปลือกไม้มานุ่งห่ม เอาเป็นผ้านุ่งผ้าผ้าห่มเพราะผ้ามันไม่มี พอได้ผ้าเปลือกไม้มาเป็นผ้าห่ม คนมาเห็นเข้าก็โอ้คนนี้สันโดษ ปรารถนาน้อยมีแต่ผ้าเปลือกไม้เอง มานุ่งห่ม ก็เกิดความเลื่อมใสเอาข้าวเอาน้ำมาให้ ภรรยาเห็นโอ้ เราเลี้ยงชีวิตหามาตั้งนาน ทำตัวอย่างนี้เนี่ยคนก็เอาข้าวเอาน้ำมาให้ก็เลยคิดว่าเออเนี่ยเป็นแนวทางพอนานเข้านานเข้าคนก็ บอกว่าเออเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระอรหันต์ประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นเองละเอกลาภมันก็เยอะแยะวันหนึ่ง พระที่เคยปฏิบัติด้วยกัน ไปเป็นพระอนาคามี ก็มาบอกว่าท่านน่ะยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์หรอกตอนนี้พระอรหันต์เกิดขึ้นแล้วในโลกพายะเนี่ยเชื่อเพื่อน ที่เป็นพระอนาคามีมาบอกก็เลยออกเดินทางตั้งแต่คืนนั้นเลยมาถึงเชตวันเช้า พุทธองค์ออกไปบิณฑบาตไม่พบพุทธองค์ที่เชตวัน ก็ข้าตามเข้าไปที่พุทธองค์ไปบิณฑบาตก็ไปเจออยู่ระหว่างทางที่พระองค์กำลังบิณฑบาตก็เข้าไปกราบทำไมจึงรู้ว่าเป็นพระพุทธพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะพุทธองค์เนี่ย ปกติแล้วจะมีรัศมีหนึ่งวา รอบตัว จึงรู้ว่าเป็นพระพุทธเจ้าก็เข้าไปกราบพอเข้ากราบก็ขอให้พระองค์แสดงธรรม พระองค์ก็ห้าม รอก่อนพายะเรากำลังบิณฑบาต พายะก็บอกสองหนที่พระองค์บอกอย่างนี้พายะบอกถ้ารอตอนเนี้ยจากกันไปแล้วไม่รู้ใครจะตายก่อนการขอให้แสดงธรรม พุทธองค์ก็เห็นว่าระหว่างที่ว่าเขารอเนี่ย จิตเขาสงบความโกวนกวายมันสงบแล้วที่บอกให้รอแค่นั้นเองพุทธองค์พุทธองค์ก็แสดงธรรมให้ฟังพายะ รูปที่เธอเห็นสักแต่ว่าเป็นรูปที่เธอเห็นเท่านั้นแค่นี้พระพายะเป็นพระอรหันต์แล้วพอเขาบำเพ็ญบารมีมาเยอะพุทธองค์ก็ต่อยอดให้บอกประโยคเดียวรูปที่เธอเห็นสักแต่ว่าเป็นรูปที่เธอเห็นเท่านั้นไม่ต้องไปพูดเรื่องศีลสมาธิปัญญาไม่ต้องพูดเรื่องถึงฌานเลยเพราะพระองค์รู้ดีว่าเขามีกำลังแค่ไหนใส่แค่ไหนแล้วเขาจะมีกำลังกำจัดกิเลสได้พูดประโยคเดียว พายะสำเร็จเป็นพระอรหันต์เนี่ยมีคนเดียวที่เป็นพระอรหันต์แล้วไม่ได้บวชเป็นพระ นับหนึ่งตรงสังโยชน์ ใช่เป็นพระอริยบุคคลเนี่ยขั้นแรกเนี่ยจะละสังโยชน์สิบได้เนี่ยจะต้องละสังโยชน์สามเนี่ยจะเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบันสักกายทิฏฐิสังโยชน์วิจิกิจฉาสังโยชน์ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาสสังโยชน์สังโยชน์สามที่พระอริยบุคคลขั้นแรกละได้เป็นสมุจเฉทประหารเห็นไหมนี่คือเป็นพระโสดาบัน เมื่อวาน นับหนึ่งคือเหตุที่จะไปสู่นิพพานนั้นถ้าเราเป็นพระอริยบุคคลแล้วเนี่ยเป็นโสดาโสดาบันขั้นแรกเนี่ยจะไปสู่นิพพานไม่ยากแล้วก็มีกำหนดอย่างช้าเนี่ยเกิดอีกเจ็ดชาติตัตตคตุปรมะ เป็นเอกพีชีก็ชาติเดียวเป็นสัตตคตุปรมะนี่ก็จากสองชาติถึงหกชาติไม่แน่นอนจะมีสามระดับเราจะนับตรงไหนเท่านั้นเองแต่ไม่เกินเจ็ดชาติถ้าเป็นพระอนาคามีก็ไม่เกิดเป็นมนุษย์อีกไม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์แต่กาตคาก็แบบมีลักษณะคล้ายกับโสดาบันแต่ก็จะมีลักษณะที่กิเลสเบาบางกว่าปรมัตถธรรมสี่ประการเนี่ยถ้าลองเราเข้าใจแล้วเนี่ยมันจะไม่เถียงกัน ปรมัตถธรรมสี่ประการใครยังจำได้บ้างมีอะไรบ้าง อ่ะลองพ้องวันที่ปรมัตถธรรมสี่ประการคือ อ่านี่คือปรมัตถธรรมสี่ประการคือจิต เจตสิก รูปนิพพาน ตรงนี้ถ้าลองเข้าใจ แต่ที่อาตมาเอามาเกริ่นให้เนี่ยตอนทำวัดสวดมนต์ก็มีจิตแปดสิบเก้าหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดที่สวดกันทุกวัน แล้วก็จะมีรูปนิดหน่อย เจตสิกอยู่ในหนังสือ ที่ปลายปลายหนังสือจะมี นิพพานที่นี่ยังไม่ได้กล่าวถึงเลย ก็ให้ทำเบื้องต้นก่อนนั่นเองเนาะก็เนี่ยก็จะชี้แจงให้โยมฟังว่าทำไมจึงไม่พูดถึงนิพพาน เพราะบางทีทำแล้วให้คนงงอ่ะเบื้องต้นยังทำไม่ได้แล้วจะพูดถึงนิพพานจะพูดทำไม พูดถึงเบื้องต้นเนี่ยให้เข้าใจก่อนโยมเอาไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันให้ได้ นี่คือประโยชน์ของโยมไง